โอเคเนาะ เราจะนั่งรถนี่ไปหลิ้น <laughs> พาไปทางไหนลุง
ไปแอ่วกาดก่อน
เนาะ เอา
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยบ่
ครับ แอ่วกาด แอ่ว
<laughs> เบิ่งก่อนเด้อ
ไอ้หยัง
โอ้
ผ่านป้อขุนแล้วก็ผ่านกาดหลวง
โดย โดย เอาไปนั่งชมวิวหน่อยหนึ่งเนาะ ปึ๊บ สบายดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง กะตอนนี้เฮากะได้ตื่นแต่เช้าเนาะ เพื่อว่าจะได้ออกเดินทางไปกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่เชียงรายเนาะพี่น้อง กะเฮากำลังซอกรถอยู่ว่าจะมีรถหรือบ่เนาะ เฮาจะซอกหารถตุ๊กๆ ก่อนเนาะ มีอยู่บ่เนาะ แต่ว่าก่อนเฮาจะกลับหั้น เฮาจะต้องไปซื้อเครื่องก่อนเนาะ พาเพิ่นไปซื้อเครื่องก่อน เพราะว่ามื้อวานนี้หั้นเฮามาฮอดแล้วมันแลงแล้วนะ เฮาก็บ่ทันไปซื้อเนาะ เพิ่น พระสงฆ์เพิ่นกำลังมาใส่บาตรเนาะ อยากไปซื้อของกิน อันนี้ก็มีเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าขายหยัง สวัสดีครับ
ค่ะ
หมูปิ้งบ่ครับ
ค่ะ ไม้ละ 5 บาทค่ะ
โอ้ น่ากินเนาะ ไม้ละ 5 บาท เอาให้
5 บาทค่ะ
ห้าไม้ หกไม้
นี่มาจากที่ไหนคะ
ที่ลาวครับ
อ๋อ เป็นคนลาวเหรอคะ
ครับ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขายยังไง
ข้าวเหนียวก็ 5 บาท
5 บาท เอาข้าวเหนียว 10 บาทเนาะ
20 30 หกไม้
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
30 40 บาท
40 บาท โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พักโรงแรมนี่เหรอคะ
ใช่ <laughs> กำลังจะหารถกลับ <laughs> แต่ว่าไปเดินเล่นก่อน
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
<laughs> พอดีเขาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเนาะทุกคนเนาะ ไม้ละ5 บาท เอาไว้จักหน่อยเขาหิวแล้วเราก็กิน นี่ขายอะไรเนาะ มะพร้าว แถวนี้จะมี คนขายเครื่องหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่ได้พี่น้องบ่ได้ร้อน แล้วก็บ่ได้หนาวเกินไปแบบ พอดีอยู่หั้นนะ โอ้ทางนั้นก็ขายมันหยังหมูลายหมูกรอบเนาะ หมูกรอบพี่น้อง อยากชิมเบิ่งเนาะ อยากชิมหมูกรอบ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้นเบิ่งเนาะ <coughs> ข้าวมันไก่เนาะ
115 บาท
หมูกรอบ หมูนุ่ม หมูนมหมูฝอย มีหลายหมูเนาะทุกคนเนาะเนาะ โอ้ขายยังไงหมูกรอบ
ห่อ25พี่
เอาให้ห่อหนึ่งครับ จะลองชิมดู ห่อ25
ชาแดงครับผม
ใส่ได้สองหน้าพี่หน้าไหนดิ
อะไรครับ
ใส่ได้สองอย่าง
อ๋อ
อันนี้กินเนื้อ
ใส่ได้
เอาแต่หมู
ทุกอย่างเลยวันนี้จะ
ใส่ได้สองอย่างห้าอย่างเลยใส่ได้สองอย่าง
ครับ
สองอย่างนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่โอ้ได้ของกินมาเยอะเลย ได้ของกินมาหลายเลยทุกคน อยากชิมเบิ่งหั้นน่ะเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะก็ตอนนี้เราก็ นี่จะลองกินอันนี้เบิ่งเนาะ ข้าวเหนียวหมูกรอบเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ จะลองชิมเบิ่งแซ่บบ่ เพราะว่าเรากายมาเราเห็นเป็นห่อแบบนี้เลย แล้วก็จะมี แบบนี้เนาะ ใจเบิ่งเด้อทุกคน เนาะ มันดี ข้าวนี่จะเป็นสีแบบกำๆไว้ แซ่บเนาะ อันนี้25 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เรายังบ่เห็นรถมาเทื่อเราอยากได้รถไปซื้อเครื่องเนาะ เราก็กินข้าวรอท่าก่อน แซ่บ อันนี้หมูนุ่มหมูนุ่มเนาะ มีหมูกรอบหมูนุ่ม โอเคเรากินข้าวกันเด้อทุกคน ก็หลังจากที่เรากินข้าว สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ยังรอท่ารถคือเก่าเนาะรถยังบ่มาเทื่อพี่น้อง เราจะขี่รถตุ๊กๆไปเนาะ <laughs> แต่ว่ายังบ่เห็นมาเทื่อ ก็รอท่าอีกจักเล็กจักน้อยเนาะให้ทุกคนชมบรรยากาศนำกันอยู่ภายใน <coughs> จังหวัดเชียงรายเนาะ <laughs> จะประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆตะเว็นก็เริ่มจะออก ถ้าเราได้รถเราก็จะไปเวียกเราเราก็จะกลับเลยเนาะ รถก็หลายขนาดนั้นเนาะ บรรยากาศกำลังน่าอยู่เนาะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ฮ้อนบ่หนาว แบบพอดีแม่น เฮาก็ต่างย่างหลิ้นไปนำเนาะ เพราะว่าบ่เคยมาเด้พี่น้อง <coughs> มาซอกเบิ่งบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น โอ้ พัฒนาเจริญหลาย คนก็ใจดีเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดี เวลาไปกินข้าวไปหยังอยู่ฮ้านอยู่หยังเนาะ เพิ่น โอ้ เอาใจใส่ การบริการเนาะ ดีขนาดเลย มีรถแบบนี้พร้อม สวัสดีครับ โอ้ ยังใช้รถแบบนี้อยู่เนาะ บ่เคยเห็นโดนแล้ว <laughs> อยู่ที่ลาวมา บ่เคยเห็น ใช้บริการจั่งใดนี่ ไปฮับคน ไปฮับส่งคนบ่
นี่
อยู่ในนี่ ส่งคนเข้าไปนี่ แถวนี้มีรถตุ๊กๆ มาบ่พ่อ
ตุ๊กมีกะ
มีอ่ะ
ไปไหน
สิไปอันนั้น สิไปสถานีรถเมล์
รถเมล์ไหน
สิไปเชียงของ
ฮะ
ไปเชียงของ
เชียงของ รถเมล์เก่านี่กะ
แม่น สิขึ้นรถเมล์ไปเชียงของ
ไปเนี่ย สามล้อไปส่งก็ได้เหรอ
อ๋อ มีสามล้อ
ไปตามรถเมล์ว่ะ
รถถีบนี่นะ
เออ สามล้อก็ได้ ไป
แต่ว่าอยากไปนั่นก่อน อยากไปอัน
เชียงของว่ะ
ฮะ
ไปเชียงของเนี่ย
แม่น สิข้ามไปลาวเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
โอเคเนาะ เฮาจะนั่งรถนี่ไปหลิ้น <laughs> พาไปทางไหนลุง
ไปแอ่วกาดก่อน
เนาะ เอา
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นได้บ่
ครับ แอ่วกาด แอ่ว
<laughs> เบิ่งก่อนเด้อ
ไอ้หรอ
โอ้
ผ่านปอขุนแล้วก็ผ่านกาดหลวง
โดย โดย เอาไปนั่งชมวิวหน่อยหนึ่งเนาะ อึ๊บ <laughs> พาทุกคนขี่รถถีบชมวิวพี่น้อง นี่แน่ ให้ลุงเปิดปั่น <laughs> ให้ลุงเพิ่นปั่นรถถีบ เพิ่นว่าจะพาเราไปเที่ยวลิ้นเนาะ ตอนนี้เราอยู่จุดใดของเซี่ยงไฮ้น่ะลุง
ฮะ
เราอยู่จุดใดของเซี่ยงไฮ้
นี่อยู่ในเขต
ฮะ
เทศบาลนะครับ
อ๋อเทศบาลเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะไปบ่อนใดก่อน
นี่เดี๋ยวเขาจะเข้าที่การปีกอนก่อนครับ
อ๋อโดย
แล้วก็เขาเข้าไป ทานก่อน
โดย สบายทุกคนเนาะ โอ้โห
เจ้าอากาศสบายสบาย
<laughs> อากาศก็เย็นอยู่เนาะ
ครับ
พอดีแม่นพอดีอยู่
แต่ว่ามีลมมีฝนไงตก
อ๋อ
ในเขตเทศบาลก็ตก
โอ้
มันก็ตก ฟ้าตายแถวหัวดอย
โดย อันนี้มันตลาดเหรอ
อันนี้เป็นขนส่งที่เขาจะมาจบเนี่ย
อ๋อ
แต่นี่เอวเข้าไปนี่
อ๋อเอามาแอลก่อน
เป็นตลาดปีกร
<laughs> อันนี้มันคิวรถเนาะ
ครับ
นี่บ่อนนี้ก็คือบ่อนเราจะกลับ แต่เพิ่นเฮาเอามาเที่ยวก่อน สถานีรถเมล์ bus station เขตนี้จะเป็นตลาดเนาะทุกคน ที่เพิ่นขายของขายเครื่องต่างๆ ขายหมากไม้เนาะแถวนี้เนาะ นี่ก็เป็นกำแพงเก่า
อันนี้เป็นศาลากลางเก่า
ศาลากลาง
เนี่ยทรงเก่าๆก็ยังอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
มาเป็นเดิมเลยนะ ถ้าเป็น ข้างหน้านี่ก็ตลาดสดแล้วครับตลาดสดเทศบาลแล้ว
เลย เขาก็เพิ่นขายเครื่องตามทางเลยเนาะ
นี่ตลาดเก้ารับกดไอ้นี่
แถวนี้จะเป็นตลาดสดเนาะ เพิ่นจะขายประเภทพืชผักผลไม้ คนหลายขนาดเนาะ
ครับ
กะเนาะทุกคนก็คืออันทาง รถถีบเนาะจักรยานเพิ่นได้พาเราไปเที่ยวจน ก็ไปหลายบ่อนสมควรพี่น้องเนาะเพิ่นพาไปเที่ยวรอบเมืองเนาะไปเบิ่งนี่เบิ่งนั่นนั่นแหละแต่เราก็บ่ค่อยรู้ว่าสถานที่ใดเป็นสถานที่ใดนะแต่ละเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้มาส่งเราอยู่ที่ สถานีรถเมล์เนาะเพื่อว่าจะเดินทางออกจากเชียงรายเนาะไปหาเชียงของเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะกลับบ้านเราก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็เอามาฝากมาตอนทุกคนได้รับชมนำกันเนาะต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีเนาะขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยโชคดีตลอดปีตลอดไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี